สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาเปิดแหวน8แหวน9จุจุชิง SP เทพเจ้าสายว่องไว เรียกได้ว่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่มีแต่ตอนนี้ผมเต็มสูบเต็มลำเลยครับเพื่อนๆทั้งแหวน8แหวน9นะครับก่อนที่เราจะเปิดแหวน9นะครับเราต้องเปิดแหวน8ก่อนแต่ว่าแมวเนี่ยเป็น ATK นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเก็บ ATK ไว้บ้าง เฮ้ยมันเล่นสาย2นี่หว่าอ๋อไม่จำเป็นครับเพื่อนๆมันใช้สลับกันอยู่แล้วนี่ครับเพื่อนๆเปิดแหวน8นะครับแต่แมวเนี่ยมีแหวนคู่ด้วยนะครับแหวนคู่จะใช้ความสามารถตรงนี้เลยนะครับแต่ที่ผมบอกว่าทำจิต6ก็คือความสามารถตรงนี้นะครับทุกการโจมตีจาก skill ใช้งานของ skill เซียวอูเอาเป็นว่าไปอ่านกันเองแล้วกันผมปวดหัวครับเพื่อนๆมาเรามาเปิดแหวน9กันต่อครับเพื่อนๆนี่แหวน9ผมมีครบ10วงพอดีเลยนะครับ เรียกได้ว่าผมเนี่ยสต็อกของเอาไว้พร้อมมากแล้วนะครับในการเปิดก็แต่ตัวละครตัวต่อไปนะครับปิงตี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆสุ่มนะครับเพราะว่ามันอยู่ยาวจนถึงกิจปูกระบี่เลยครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆเปิดแหวน9เป็นที่เรียบร้อย status เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับกับความสามารถแหวน9เทพแห่งความเร็วจู่ๆชิงสร้างความเสียหาย10ครั้งครั้งละ 1,000% สุ่มใส่ศัตรูและเพิ่มคีแดมท้ายสุด 100% ถาวร ว้าว แล้วก็ทักษะเทพแห่งเทพจู่ๆชิงนะครับเมื่อเรากด skill แหวน9 จู่ๆเซ็งแต่ละครั้งจะลดค่าความตั้งใจเป้าหมายลง 5% ของพลังจิตตนเองหลังใช้สหายทั้งหมดจะเข้าสู่ซ่อนเร้น โอ้ยเมื่อเรากดแหวนเข้าจู่ๆชิงนะครับมันจะเป็นตีธรรมดาทั้งหมู่เลยแต่แนะนำว่าควรจะไป buff ตอนท้ายมั้งแบบเรา buff พวกออสการ์อาอินไรให้ครบก่อนถึงจะดีกว่านะครับไม่เหมือนกับถังซิลที่ buff ตอนแรกนะครับส่วนแหวน8นะครับจู่ๆชิงเทพแห่งความเร็วสร้างความเสียหาย10ครั้งคิดเป็น 300% ของ ATK แก่ศัตรูและเปิดใช้งานทัศนวิสัยโลกันเป็นเวลา2 turn หลังจากปลดล็อก skill 8นะครับจะทำให้พันธมิตรที่มีความเร็วเริ่มต้นสูงสุดยังไม่ได้รับตาโลกันโอเคครับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันครับเอาเป็นว่าเพิ่ม damage แล้วตอนนี้ผมเปิดแหวน8แหวน9จู่ชิงแล้วครับขอให้เพื่อนๆโชคดีครับผม